ดวงชะตาแรงให้รีบคนลายมือกากบาท ระวัง X ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจก่อนครับ หมอซันก็ดูดวงเกี่ยวกับคนลายมือกากบาทมาเยอะมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลายมือที่เป็นกากบาทอยู่ตรงกลางหัวใจ ลายมือกากบาทสเปะสปะนะครับ ที่ขึ้นมาในลักษณะที่ดวงชะตาค่อนข้างที่จะรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นกากบาทอยู่ตรงจุดไหน ก็มีจุดที่สำคัญนะครับผม จุดตรงกลางหัวใจนั่นเองครับ อยู่บนปลอดภัยอยู่ล่างไม่ค่อยปลอดภัย ชะตาชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวาย เจอปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้ไม่สบายใจ ไม่มีเวลาจะนอนเลยสำหรับสายลายมือกากบาท มันเหนื่อย มันเพลีย แต่ว่าไม่มีสิทธิ์เลือก นี่คือดวงชะตากากบาท X สเปะสปะ และตรงกลางหัวใจก็คล้ายคลึงกัน ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่หรอก แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ชะตาชีวิตมันไม่มีสิทธิ์เลือก มันมีเกณฑ์ที่จะต้องมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง ต้องลุยต่อไป ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกครับ แล้วในเมื่อไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วท่านจะทำอย่างไร ท่านก็ต้องมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง ให้ประสบความสำเร็จในเมื่อเราเกิดมาต้องสู้ ดวงชะตาของท่านแรงให้รีบทำ อย่ารอช้าครับ เพราะว่าสายลายมือกากบาทชะตาชีวิตเจอมาตลอดชีวิต ท่านจะมัวแต่นะครับ ชักช้าไม่ได้เด็ดขาด รีบรวยนะครับ ดวงตรงนี้สำคัญเป็นอย่างมาก บางคนอาจจะบอกว่ารวย มันไม่สำคัญสำหรับเรานะครับ เงินมันเป็นกระดาษนะครับ ขยะพสุธานะครับ เอาไปทำอะไรไปไม่ได้นะครับ อาจจะคิดแบบนั้น แต่ว่าเงินมันก็เอามาเลี้ยงครอบครัวท่านได้ เงินก็เอามาช่วยเหลือจุนเจือนะครับ ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ทำให้ท่านมีความสุข เพราะฉะนั้นดวงชะตาบทจะขึ้น ท่านต้องรีบ อย่ารอช้า เรายอมเหนื่อยนิดนึงนะครับ ในเมื่อเราเหนื่อยมาตลอดชีวิตแล้ว บางช่วงชะตามันมีเหตุที่จะต้องทำงาน เหตุที่จะต้องลุย เหตุที่จะต้องทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มันเป็นช่วงชะตา บางช่วงอาจจะดวงแรงถึงขั้นนะครับผมได้พักผ่อนยาวนะครับ ได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวท่านไปครับ ไปท่องเที่ยวให้มีความสุขนะครับผม ชะตาชีวิตของท่านเป็นแบบนี้แหละ มันสุดโต่งนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ดวงชะตา สองพันห้าร้อยสิบหก บอกได้เลยว่า ขอพ้นเดือนกรกฎาคมไปก่อน ดวงชะตาท่าน เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับความสุขความเจริญความแช่มชื่น ก็เข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าดวงชะตาท่านไม่ดีครับ ไม่ใช่ดวงชะตาท่านจะต้องเหนื่อยแต่ว่าดวงชะตาของท่านจะเจออะไรบางอย่างในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก และดวงแรงอาจจะเจอเกี่ยวกับสื่อลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อ จิ้งจกตุ๊กแกเจอปัญหาต่างๆ ทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี อย่าเข้าใจผิดว่าเจอเรื่องราวพวกนี้แล้วจะไม่ดีนะครับอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีอาจจะเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา พลิกผันทำให้ดวงชะตาของท่านเปิด ดวงแรงของท่านให้รีบ อย่ารอช้าไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชค นะครับอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองนะครับ เลขเสี่ยงนำโชคอาจจะเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมจะไม่ได้ อย่าดูถูกครับ นะครับเมื่อวานเป็นยามนะครับผมวันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านแล้ว ซื้อที่สร้างบ้านให้พ่อแม่มีความสุขแล้วนะครับยินดีกับท่านด้วย แต่ดวงชะตาไม่มีอะไรแน่นอนแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ด้วยดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ท่านต้องตัดสินใจอย่างกล้าหาญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการโยกย้าย นะครับหรือการลงทุนอะไรบางอย่าง ท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ รวยจนสนั่น ได้เงินล้านเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ชะตาชีวิตของฉันมันมีความสุขอย่าลืมตัวเด็ดขาด นะครับอย่าลืมตัวเด็ดขาด ดวงแรงเป็นอย่างมาก ถ้าลืมตัว บอกว่าตัวเองนั้นมีความสุข ชีวิตชะตาชีวิตเหมือนกับก้าวกระโดดบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะโดนขัดขวาง เพราะมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ บอกได้เลยว่าจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ แต่เจ้ากรรมนายเวรเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก อาจจะเป็นศัตรู ที่น่ากลัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา คนลายมือกากบาทคนแบบนี้ ดวงแข็ง ใครทำอะไรไม่ได้ และแช่งใครคนนั้นพังพินาศ ไม่ต้องแช่งก็ได้ใครร้ายมาเดี๋ยวมันพังของมันเอง แปลกไหมล่ะครับ แปลกไหม นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเส้นลายมือบนฝ่ามือว่ามีเส้นอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตเส้นวาสนาที่บรรจบกันสามเส้น มันก็ขึ้นอยู่ครับ แต่ดวงชะตามันเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ท่านต้องกล้าได้กล้าเสีย นะครับไม่มีอะไรมาได้มาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการขอแฟนแต่งงาน คำพูดคำจาต้องกล้าได้นะครับอาจจะโดนเรียกสินสอดแพงหน่อย เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่ อำนาจบารมีมันมี นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโอ้โหดูแล้วยิ่งใหญ่แฟนก็อยากจะได้คนที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาเขาได้ ก็นี่แหละตัวท่านและท่านเป็นคนชอบอวดเบ่ง นะครับไม่ใช่อวดดีนะแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดอะไรตรงไปตรงมานะว่าบ้านฉันมีอย่างนั้นบ้านฉันมีอย่างนี้นะครับดวงชะตาของฉันพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างในอนาคตนะครับเล่าสารพัดให้กับสามีฟัง เล่าสารพัดให้กับภรรยาฟัง พอฟังแล้วมันจะกลับคำพูดไม่ได้นะ เพราะว่าคนรักของท่านจะรับรู้และภูมิใจในตัวท่าน นี่มันคือสายลายมือกากบาท นะครับในปี สองพันห้าร้อยหก มันเกิดความมั่นใจมันเกิดความฮึกเหิม มันเกิดอำนาจบารมีวาสนา จนอยากจะนะครับผมสำเร็จดังใจหวังนะครับความคิดความสำเร็จท่านรอมานานแล้วนะครับผมไม่ว่าจากจะเดินทางไปรอบโลกเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ยังไม่ได้ทำเลยที่รักจ๋า มันมันติดมันขัด นะครับ ไม่ว่าท่านอยากจะไปนะครับผมพักผ่อนหย่อนใจนะครับเอาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มันก็ยังทำไม่ได้ เพราะเส้นวิ่งมาประจบ นะครับ มันก็เลยต้องใช้คำว่าดวงแรงต้องเสริมเข้าไป นะครับดวงแรงให้รีบทำต้องกล้านะครับบางทีถ้าเรารอไปเรื่อยๆมันจะไม่ได้ทำเพราะว่าดวงมันโดนขัดไปตลอด นะครับนี่มันคือสายลายมือกากบาท ดวงชะตาความรักของท่านนะครับ มีความรุ่งโรจน์ประสมเร็จนะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรถใหม่ป้ายแดงเข้ามาในชะตาชีวิตในปีนี้ ความร่ำรวยความประสมเร็จเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองจะไหลมาเทมานะครับเงินเล็กเงินน้อยอย่าดูถูกเงิน นะครับเพราะว่าเงินเล็กนี่แหละ จะทำให้ท่านยิ่งใหญ่ เงินทองไหลมาเทมาเงินเล็กเงินน้อยรวบรวมสะสม ครับสะสมทบต้นทบดอกเงินล้านจะบังเกิด ครับ เงินทั่วสารพัดสารทัดทิศ ครับไม่ว่าจะเป็นเงินบาทสองบาทสามบาทนะครับเงินดอลลาร์หรือว่าเงินอะไรนะครับไหลมาเทมา จะรวบรวมเข้ามาอยู่ในโชคชะตาของท่านและท่านจะได้ใช้เงินก้อนนี้ ทำอะไรบางอย่างทำให้ท่านสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมีการโยกย้าย นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหรือว่าโยกย้ายสถานที่ไปต่างประเทศก็ได้ ความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องกล้าๆต้องตัดสินใจ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช้สติปัญญา กล้าในที่นี้ควรที่จะต้องใช้สติปัญญานะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายถิ่นฐานก็ได้ กล้าในที่นี้กล้าในการตกลงปรงใจแต่งงานกับใครบางคน ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเอาจริงเอาจัง นะครับไม่พูดเล่นนะครับไม่เลอะเทอะไม่ตลบตะแลงนะครับเพราะว่าชีวิตของท่าน เหนื่อยมามากแล้ว เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันเกิดมาตลอดชีวิต แล้วยังมาล้อเล่นในปีนี้อีกไหม ยังเอาอีกไหม กับคำว่าเหนื่อย เรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับท่านควรที่จะต้องเอาจริงเอาจังนิดนึงตึงเครียดนิดนึงนะครับเพราะว่าคนที่มีลายมือกากบาทส่วนมากเป็นคนสนุกสนานชอบพูดเล่นชอบหยอก นะครับแต่ว่าหยอกกับสำหรับคนอื่นแล้วมันไม่ใช่เรื่อง นะครับเขาไม่เล่นด้วยเขาเหนื่อย นะครับเขาเหนื่อยมามากแล้วนะครับสาวๆเขาเหนื่อยมามากแล้วท่านอย่ามาตลกกับเขา นะครับอยากให้เงินให้เลยนะครับสร้างบ้านสร้างพ่อแม่สร้างบ้านให้พ่อแม่เขาหรือว่าทำอะไรรีบทำครับ อย่ารอช้า นะครับเพราะว่าดวงชะตามันมีบุญกุศลวาสนาเข้ามาหนุนนำอยู่ นะครับความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับจะมีข่าวร้ายไหมมีการต่อรองเจรจาการเซ็นสัญญาต้องระวัง ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอาจจะผิดพลาดขึ้นมาด้วยจิตใจของท่าน นะครับมันโลเลนะครับจะให้เขาแล้วก็ให้เลยอย่าโลเลครับ นะครับมันอาจจะเสียหายเพียงแค่เงินไม่กี่ตังค์ครับแสนสองแสนอาจจะเสียหายทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ครับเสียเรื่องทางด้านเรื่องจิตใจภาวะจิตใจวุ่นวายไปหมด นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีมันแรงจริงแต่ว่าแรงทางด้านดี ความร่ำรวยเกิดขึ้นในโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนชะตาชีวิต ดวงชะตาจะเปิดนะครับ ท่านอาจจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ได้พูดคุยเจรจาต่อรองกันนะครับ อาจจะได้พูดคุยว่าดวงชะตาของคุณเป็นยังไงบ้าง คิดถึงความหลังเก่าๆก็ได้ จะได้เจอคนรักเก่าได้เจอแฟนเก่า นะครับพูดคุยเจรจานะครับผมอาจจะกลับมาคืนดีกัน นะครับแต่ว่าใครบางคนถ้าเจอปัญหาต่างๆเข้ามาหนักหน่วง แน่นอนครับคืนดีได้ยากเพราะว่าใจกับคนลายมือกากบาทเนี่ยแรงแข็ง เจ็บแล้วจำ นะครับเจ็บแล้วจำ นะครับวาสนาบุญกุศลวาสนามีมากคู่ครองของท่านยิ่งใหญ่ ถ้าดวงชะตาท่านใหญ่เท่าไหนนะครับคู่ครองของท่านก็สินพอกับท่านตามกันไป ดวงเสือนะครับดุดังเสือนะครับไม่เล่นนะบอกไว้ก่อนนะบทเอาจริงนี่โคตรน่ากลัวเลยนะครับ สายลายมือกากบาทเรารู้กันอยู่แล้ว นะครับ โอเคครับในปีสองพันสิบหกนะครับจะเจอสิ่งดีๆนะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับ นะครับกด Super Thanks นะครับ Super Chat มานะครับแช่มชื่นประสบเร็จสมหวังดังใจหมายร่วมบุญกับทางช่องครับสวัสดีครับ